ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เราโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้เราเจอกันนะครับที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์อีกแล้วครับท่านนะครับที่ช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็ภารกิจ มาอีกแล้วครับท่าน นะครับกับภารกิจ ก็ถือว่าด่วนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้ก็หลังจากที่ไฟแนนซ์นะครับได้อนุมัติเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็น สามหนึ่งสอง อี นะครับตัวนี้ของพี่ คำเคนนะครับอันนี้ก็จะจัดส่งไปยังจังหวัดชัยภูมิโอ้อำเภอ หนองบัวระเวงนะครับโอ้อันนี้เคยส่งไอ เอส เค สองร้อยไปแล้วนะครับนี่ หนองบัวระเวงเออโอ้ระเวงใช่หนองบัวระเวงนะครับก็ เป็นสามหนึ่งสอง อี คันนี้นะครับนี่ นะครับก็หลังจากที่คุณลูกค้านะครับทำการสั่งจองเราไว้วันที่ วันที่วันที่วันที่ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับก็วันนี้ไฟแนนซ์ ก็ทำการอนุมัติเรียบร้อยครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันแบบ นะครับตัวนี้เป็นสามหนึ่งสอง อี นะครับตัวนี้ก็ถือเป็นรุ่นใหม่ครับตัวนี้เป็นไบแท็กเจ็ดสิบเซน นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่ารายการเราทำอะไรให้บ้างนะครับก็มีเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพร้อมไส้กรองทุกจุดนะก็คือรวมหมดเลยนะครับก็คือทุกอย่าง นะครับก็จะมีรายการมาอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมี นะครับ ตรวจเช็คอ่าก็มีเปลี่ยนซีลกระบอกนะครับแล้วก็มีเช็คระบบความร้อนระบบไฟฟ้าเช็คช่วงล่าง นะครับเช็คบูชสลักนะครับเช็ครั่วซึมรั่วซึมรั่วซึมก็คือทั้งคันรถเลยนะครับว่ามีอะไรรั่วซึมมั่งนะครับแล้วก็ ทำการเสริมมุ้งกี่ให้ใหม่นะครับ เสริมมุ้งกี่ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับติดไฟ นะครับแล้วก็ติดวิทยุทำสีใหม่ทั้งคันครับนี่อันนี้ก็ยังอยู่ในโปรอยู่นะครับจัดส่งฟรีปลายทางอำเภอ หนองบัวละเวงนะครับชัยภูมินะครับอ่ะ เรามาดู ว่ารถใหม่โอ้ ครับอันนี้เรายังไม่ได้ล้างเด้อนะครับอันนี้ก็คือมาเดิมๆแล้วก็จอดเลยนะครับคุณลูกค้าก็ทำการเลือกซื้อไปเลยนะครับอ่ะ ดูครับว่าถ้าไม่ได้ล้างมันจะเป็นยังไงนี่ครับ ไป อันนี้ฝุ่นแท้นะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับ นะครับอ่ะ นี่อันนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลแล้วนะครับนี่ สำหรับสามหนึ่งสอง อี นี่ อ่ะโอ้ย รถบ่มีน้ำมันนะครับ ไป เดี๋ยวหาที่ หาที่วาง เอกสารก่อน เอกสารใบแจ้งซ่อมครับ เราก็จะเดินไป ให้ลงซ่อมนะครับให้ทีมช่างเขาซ่อม น้ำมันจะหมดนะครับนี่กระพริบแล้วนะครับเตือนแล้วนะครับก็แสดงว่าเหลือโอ้ก็แสดงว่าเหลือน้อยมากครับ นี่ผมเล่นแค่สี่นะครับ นี่เร่งที่สี่ครับดูการบิดตัว อ่า เร่งที่สี่ ก็ถือว่า เป็นรถที่ แรงบิดได้ดีมากนะครับ ปิดประตูหน่อย แต่ให้มันเงียบ ปิดประตูแล้ว เดี๋ยวเราจะลองกด เดี๋ยวให้ ถนนโล่งๆกันนะเดี๋ยวเราจะกดเต่ากระต่ายดูเต่ากระต่ายในโหมด เร่งที่สี่ครับโอ้เลี้ยวเลี้ยวปีดป้าครับ นี่ครับก็ยังมีนะครับสามหนึ่งสองดี นะครับนี่อาร์พิเศษ แล้วก็อาร์ธรรมดาก็มีมาหลายตัวครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะกดเต่า เดินชาร์จเลยครับนี่ นี่เดือนที่สี่ครับ ปิดประตูเสียงมันอื้อหูนะครับ ที่เตือนนี่คือน้ำมันจะหมดครับ ก็เป็นรถ รุ่นที่ใช้ดีครับใช้ดีมาก ครับนี้เราก็ ติด สองคันนะครับเมื่อวานนี้ก็คันหนึ่งนะครับ กด เดี๋ยวกดคืนเดินเต่า นะครับ ก็ ติดอยู่ ในนี้นะครับเราก็ที่คิวที่ยังไม่ได้รื้อก็จะมี เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ คันนะครับแล้วก็ตัว สามหนึ่งสอง อี คันนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็รายการก็มีหลาย อย่างอยู่นะครับ ก็คือรวมถึงทำการตรวจเช็คนะครับ ระบบลายหัวเจาะนะให้พร้อมใช้งานครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบลายคีบมา เพราะว่ามันเป็นสายสายเล็กนะ ครับ แล้ว ในรายการครับ ลืมไม่ได้ครับไปรายการ อ่ะนะครับก็ ดูสภาพรวมนี้สวยนะครับนี่ แต่ตูดของเขาคือแผงภายนอกจะไม่ค่อยสวยอะไรนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวพาดูปั๊ม ดูปั๊มดูนี่ดูครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ สวยมากครับ ช่วงล่างครับ ช่วงล่างคลิปเลยนะครับไปแท็กมาเจ็ดสิบเซนเลยนะครับ เดี๋ยวก็ทีมช่างเขาก็จะมาถอดแผงไปนะครับ ไปแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็ต้องทำความสะอาดออกหมดนะครับนี่ อัดล้างอัดฉีดออกครับ ยังสวยอยู่นะเนี่ยเชื่ออะไรยังแน่น นี่ ดูบุ้งกีนะครับนี่ บุ้งกีนี่สวยครับ กีนี่สวยเลย นี่ แล้วก็ ตัวร้อยยี่สิบ ไม่ไม่ใช่ดิตัว เอส เค สองร้อยนะครับนี่ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะยิงโซ่ครับ นะครับก็เริ่มประกอบกันแล้วนะครับ นาอานี้มาแล้วนะครับนี่ชุดสลับ แบบนี้ นี่ก็กำลังประกอบครับฝาบน นะครับ ตั้งไข่ประกอบนี่เรียบร้อย ถังโซล่า ครับถังโซล่านี้ล้างเรียบร้อยครับนี่จานชัยก็กำลังประกอบครับ อ่า ระบบไส้กรองนี่เปลี่ยนแล้วนะครับนี่นี่ที่แรกวันนั้นที่เรามาเป็นยังเป็นกรองสี ขาวนะเดี๋ยวนี้เป็นของโดยสารเรียบร้อยนะครับนี่กรองเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยครับนี่น้ำมันตัวเดิน ตรงล่างเสริมเรียบร้อยครับนี่ เสริมนะครับแล้วก็ หน้าอาร์มนะครับนี่บูช เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็น่าจะประกอบ น่าจะติดเครื่องได้ครับแล้วก็ใบแท็กนี่มาแล้ว เอาใบแท็กของเราเป็นของใหม่ครับนี่ก็จะขึ้นแท่นดินเลย ครับ ก็จะเป็นรวบรวมนะครับ รวมทีมงานนะครับเพราะว่าตัวนี้เราจะจัดส่ง กันวันที่ เพราะนัดลูกค้าสิบห้าวัน น่าจะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเสร็จตัวนี้นะครับเราก็จะมีงานต่อนะครับก็จะมีเข้ากันอยู่หลาย หลายตัวอยู่นะครับเพราะว่า ภารกิจ จำสาย จำสายแล้วก็ประกอบ อ่านะครับแล้วก็มาดูนะครับบูธ บูธสลักโซ่ บูธสลักโซ่นี่เราก็ตัดให้ใหม่นะครับ ตัดให้ใหม่แล้วก็ใส่ ใส่ซีลให้ใหม่นะครับแล้วก็ใส่จระบีนะครับ ใส่จระบีอันนี้เป็นแผ่นใหม่ครับ ครับทุกเส้นครับ อ่า เอาสู้ๆอาจารย์ ศึกนี้ยังอีกยาวไกลครับ เดี๋ยวจะพามาดู นี่ครับก็ยังเหลือกันอีกหลายเส้นนะครับก็จะมีร้อยยี่สิบรุ่นแปดอีกหนึ่งคู่ ส่วนอ่ากูบี อันนี้อ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อนี่เส้นสองกำลังจะขึ้นครับเส้นสองกำลังประเดิม เส้นสอง อันนี้รับบทบาทโดยช่างดิว นะครับนี่ นะครับเวลาเราอ่านนะครับก็จะใส่ เจ บี เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีซิม มีซีน นี่ใส่เข้าไปเนี่ยรับรองครับทรายไม่เข้าแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็เพิ่งจะฝึกกันมานะครับ ฝึกกันได้ ประมาณสัก สามสามเส้นเส้นที่สี่นี่ครับนี่กำลังจะประกอบครับนี่ประกอบเส้นที่สี่ นี่เป็นของสองร้อยนะครับเป็น เอ็ก เค สองร้อย นี่ก็คือเราทำให้ท่านเสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ใจทุกรายละเอียด นะครับนี่ โอ้ เริ่มเป๊ะแล้วว่ะเฮ้ย เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว นี่ครับส่วนตัวนี้นะครับพวกกีก็จะมีแบบอ่าเสริมหลัง นะครับนี่ทีมช่างก็กำลังเริ่ม อ่าเร่งงานกันนะครับช่วงนี้ก็จะ ยุ่งตุ้งนางหน่อย อ่ะ นะครับเดี๋ยวเรา ไปดู ตัว พี ซี สี่ พี ซี สี่สิบ นะครับอันนี้ อันนี้ วันนี้อาจารย์อยู่ครับ ตัวนี้เป็นสามหนึ่งหนึ่งนะครับแกนกระบอกก็มาแล้วนะครับนี่ ก็กำลังประกอบ ซีล เปลี่ยนบูทให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แกนกระบอกที่อัพโมาครับนี่มาเรียบร้อย ท่อนบนก็เรียบร้อยนะครับ ก็กำลังประกอบมุ้งกีครับ นี่ ส่วนอันนี้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วก็จะส่งให้ทีม ช่างสีต่อนะครับนี่สำหรับสามหนึ่งหนึ่ง ดี อาร์ นะครับโอ้ระบบ control ครับงามแท้ นี่ ล้างออกมานี่เหลืองอุยหุยเลยครับ ไปครับ มาสวยมากครับ สวยครับคันนี้ แล้วก็แผ่นแท็กครับเช่นเคยครับแผ่นแท็กใหม่เลย นะครับนี่ ความให้ดูครับ สวยๆครับ เสร็จสับเรียบร้อย อ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดู พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ นะครับก็เมื่อวานนี้ เสร็จกันตอนเย็นๆนะครับมาดูนะครับว่า งานเร่งด่วนแบบนี้นะฮะ ผลงานจะออกมาเนียบหรือไม่นะครับตอนนี้เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้คุณลูกค้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็ล้างหม้อน้ำ นะครับแล้วก็ใส่อุปกรณ์ต่างๆที่ขาดหายแล้วก็จะมีนี่ แก้มข้างครับนี่ แก้มข้างมุ้งกีนะครับนี่ แล้วก็ล้างสะอาดครับ ล้างสะอาดให้นะครับแล้วก็ นี่ครับจอแผงครับนี่ นี่ครับจอแผงระบายความร้อนให้ท่านใหม่นะครับ แล้วก็ล้างสะอาดจระบีอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อึ๊บ อึ๊บ อันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือเราซื้อขายกันแบบตามสภาพนะครับอันไหนที่ ดูแล้วนะครับคุณลูกค้า จะตอนไปแล้วก็จะทำลำบากนะครับเราก็จะแก้ไขให้เลยนะครับอาทิเช่นนะครับ เรื่องระบบความร้อนนะครับ ระบบความร้อนนี่เรา ก็คือทำให้เลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้าครับ จะเดินไปข้างหน้านะครับดู ทุกอย่างแน่นครับ แล้วเราจะเดินไปข้างหน้าครับ อันนี้จะเดินทางไปพัทลุงนะครับอันนี้เต่ากระต่ายอยู่นี่นะครับ กดติ๊ก ก็เดินไปเดินมาอย่างนี้ครับ ครับก็ เป็นว่าเสร็จสับ นะครับกับภารกิจตอนเช้าๆนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้กับผมนะครับหนุ่มโจ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้กล่าวคำว่า บ๊ายบาย